อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมถึงตื่นมาแล้วเพลีย เหตุผลที่ตอนบ่ายทำไมง่วง ทำไมเราผมร่วง ทำไมสิวเราหายช้า เพราะโปรตีน เรากินโปรตีนไม่พอค่ะพี่ก้อย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ วันนี้เราต้องการ 80 กรัม ตอนเช้าเรากินอะไรคะ
คือไม่ได้กิน
โปรตีนตอนเช้าเป็นศูนย์
กลางวันบางทีก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ถ้าไม่ก๋วยเตี๋ยวก็ข้าว
มีเนื้อสัตว์เท่าไหร่คะ
โหไม่กี่ชิ้น
เนื้อสัตว์1ฝ่ามือแบบนี้ค่ะ เท่านี้คือ 20 กรัม แต่ปกติอ่ะแม่งมีไก่ฉีกประมาณแบบไม่เยอะอ่ะ ไม่ถึง1ฝ่ามืออ่ะ 10 กรัมก็ได้ เอิงตีให้เกินๆเลย 10 กรัม
ตอนเย็นก็ทำกับข้าวกินเองผัดพริกแกงไม่ถึง
ไม่ถึง1ฝ่ามือด้วยสัก 10 กรัม แปลว่าจริงๆพี่ก้อยต้องการโปรตีน 80 เนาะเมื่อกี้ 80 กรัมต่อ1วัน พี่ได้ไปแค่
ใช่
20 กรัมเองอะขาดอีก 60อะแล้วร่างกายเราต้องซ่อมทุกวันนะพี่ แล้วมันจะเอาอะไรไปซ่อมตัวเองอะคะ เหมือนอิฐเมื่อกี้ที่เอิงบอกอะสมมติอิฐบล็อกที่มันก่อ แล้วมันเริ่มผุอะมันต้องการ 80 แต่เราโปะวันละ 10 มันก็ไม่เต็มสักที มันซ่อมส่วนที่มันสึกหรอไม่ได้ อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมถึงตื่นมาแล้วเพลีย เหตุผลที่ตอนบ่ายทำไมง่วง ทำไมเราผมร่วง ทำไมสิวเราหายช้าเพราะโปรตีน พอเราเข้าคอร์สใช่ปะเอิงคำนวณโปรตีนให้ละ 80 กรัม ซึ่ง 80 กรัมเนี้ย อันนี้เอิงพูดเป็นการ์ตูนนะ ถ้ามันไปอุดรอยรั่วตามอิฐที่มันพังอะเรียบร้อย มันจะออกมาที่ผมผิวเล็บ ผิวเราดีขึ้นเมื่อไหร่อะ ผิวเราดี เล็บเราแข็งแรงขึ้น ผมเราไม่ร่วง อันเนี้ยคือแปลว่าโปรตีนถึง มันจะซ่อมจากข้างในแล้วออกมาที่ข้างนอก มันจะทำหน้าที่ซ่อมแซม เพราะผมเราอะผลิตมาจากโปรตีนนะพี่ ผมเราคือโปรตีน เล็บเราคือโปรตีน เพราะฉะนั้นถ้าโปรตีนเราถึงนะ โอ้โห สุขภาพเราจะดี